อะไร บัวบานกันเอิญบัวบานกันบัวบาน เอา ไม่เขียน
บ้าน
บาน
บ้าน
บัวบาน
บ้าน
ไพ่นี่อาเอ็นะอา ปากขึ้นเหลือ กินยังมา ของหน่อย บัวบาน
ไปมั้งลูก บัวบานเอ้ยเจ๋ย
ก็ โอ้ย พอแห้งนะ พอบอกว่าหักนะ โอ้ตีพอนะ โอ้ยโอ้ย
อืม
สงสารพ่อ
อืม
หลานนะ
เย้
เอ๋
อืม
มีจะเปรี้ยวไหม
เล่นกล้องเล่นกล้อง คิดถึงไม่เห็นไลออนน้อย
ไม่รู้
ไม่ได้พาไปครับผมโรค RSV เยอะฮะ เอา
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับน้องบัวบานน้อยสวัสดีครับผม
เป็นบัวบานกัน บัวบาน
โอ้โหดูช้างฮะ ชอบดูช้างครับพี่น้อง ดูทำหน้าตาฮะ ดีครับคนหล่อเขาบอก
อย่าจับมันสงสารมัน
บัวบาน
บาน
เริ่มจะเรียกชื่อพี่ชายได้แล้วนะฮะ
แน่แน่ แน่แน่ โกรธ บาน มาเด้อมาพี่เด้อ
เอา
อุ้ยบัวบานไปแล้วบัวบานไปแล้ว
เอาเอาเอา
เฮ้ยนี่บัวบานไปไหนวะ
ปิ้ ว
อะไรก็อี
ปิ้ว ตื่นแต่เช้า ทำไมตื่นเช้าจัง ตื่นอย่างนี้ฮะ ตื่นประจำ ตี 5กว่าตื่นมาแล้ว
เอ้า บัวบานไปใช่วะ
เอา ปิ้ว
บัวบานห้องอะไรลูก บัวบานห้องแล้วนะ
ปิ้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรียนแล้ว FC สวัสดีจ้าน้องบัว ปิ้ว อุ๊ย
ช่างยังห้องจังฉี
อุ้ยอย่ามาเล่นหัวนมพ่อไหมอุ้ย
คิดฮอด
อุ้ย คิดถึงนะครับคิดถึงฮะ
คิดฮอด บาย เอาไม่หยอด อุ้ย
อุ้ย
มึงขึ้นกับตีพอเดี๋ยวเป็นอีหยัง
เออตีพ่อเฮ็ดหยัง
เป่าอีหยัง
ลูกหลานตีพ่อเฮ็ดหยัง
เขียดพอบ่ไปหับบ่
สวัสดีจ้าน้องบัวสวัสดีครับคุณแนนนะ
เอามาเขียดพอนะ ไม่ได้แตก
บุญแปลภาษา
แตก
เออ
อุ้ยหายแม่โอ้ฮัลโหลฮัลโหลเหรออันไหนมาแม่ให้ฮัลโหลอ่ะ
โอ้ เออ มักบัวบานเออ
ป๊าป๊า
ป้า
ฮัลโหล ฮัลโหลสิ ฮัลโหล
<laughs>
บัวบาน
เออ
เห็นไหม ยังมายังมายัง
ตื่นแต่เช้าเลยน้อย
ไปใส่ กดไปไปใส่ บัวโอเค
เออ บึงบัวบาน
บัวบานเห็นไหม นี่เด้อุ้ย
มีแต่คนบอกตื่นเช้าแท้
ผู้ใดใส่ชุดแดง
อุ้ย
เอ้า
มันไอ้บัวตัวนั้น อุ้ยลูกหลานเบิ่งว่าไอ้บัวตัวนั้น
บัว
แม่นบ่แม่ไอ้บัวบ่
บัวบาน เห็นไหมเอาผู้ใดปิดเสียง ช่วย เงี้ยเงี้ยอันตัวนี้
จักบอกอีหยัง
อะไรตัวนี้
พูดอะไรเลยครับไม่รู้เรื่องนะฮะ
อะไรตัวหนู
อืม
เอา หาโชว์โอ้ยก็ตีตะพ่อแต่เบิดขึ้นเลย
เอามาตีพ่อเฮ็ดหยัง เออ
เอาคือเขียดไม่เอาไม่เอา
เอา
ไม่เอา
เอาเป็นหยัง
หัวแตกนะ
ฮะ เครียดอีหยังลูก
เอามาเปิดให้เบิ้งมา อันนี้เอาบัวอ่ะบัวใส่ชุดแดง
อืม เออ
อุ้ยหลายตัวเลย
เออ บักหล้าบัวบาน น้อยคิดถึงใจ พี่บัวเลย
ไม่เอา
เนี่ยเวลาเขาโกรธเขาจะนั่งลงแล้วก็ หัวโหม่งพื้นนะ โอ้ยพ่อบ่ได้ว่า
วานนี้กับบ่ได้เนาะ
เออเพื่อนกับบ่ได้เนาะ
ตีกันตี
มาแล้วมาแล้ว มาตีพ่อแล้ว
นั่งนั่ง
เออ
อะอะ
พ่อสิงห์วันที่ไปงานช้างไหมไปครับ
อะ อะ
เอออย่าเล่นอย่าเล่นเอาออกเอาออก มึงบอกเฮ้ยปากกับแว่ๆอยู่ เออ
แก้ม
ขี้ไล่คัก
มีแต่ตุ่ม
ยุงกัดแก้มมัน
เป็นคนบิดเนาะ เขาขั้นเขียว
โอ้ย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  อย่านะ คนหยิก คนบิดแก้ม
ก็เลยเป็นลาม ถ้ายาขึ้นยุบขึ้นยุบขึ้น
ดูฮะตื่นมาก็เอาสบู่ออกมาเล่นนะครับนึกว่าของกินนะ
มัม
เออ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไปไหนครับ
ไม่เอา มันสกปรก
โอ้เครียดเครียด สวัสดีจ้าน้องบัวบาน
มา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 
ไปใส่ไปใส่
ไปเดินเอาเอง เดินเองมา ลงมา
อ้าวไปแล้วพี่น้อง
เออยาเบิ่งยา เบิ่งยาไปแล้ว มามา
เออเออ
มามา
เอาไปเล่นกองนี่นะลูกของเล่นนี่นั่น เอา เออ เอาละครับจะมาเล่นรถบังคับแล้วครับ
เดี๋ยวค่อยแปรงฟันนะเอาไหม แต่แมคโครลาเลย
ไมโครใช้ลูกไมโคร
นี่หน่อยแมคโครวะ เอาไหมลูก ถูกละ เอาไหมคะ อ้ำ ข้าไปใส่ลูก
ข้าไปไหน อ้าว อ้าว ไปไหนนั่น
จะเปิดอันนี้ก็ได้แล้วใช้ทางทำไมเลย
อ่านหนังสืออีกแล้ว โอ้ยทานมันเบิด
บอกอีหยัง
ทานเบิด ทางอังกฤษไม่นอนเลยน้องบัว ตื่นเช้าแท้
บอกอีหยังเจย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 อยู่
ทานเบิดลูกทานเบิด
ใครออกมาใส่เดี๋ยวบอกแม่ไม่ทันเลย สงสารลูกมันมาจังสิเลย
ผมจะอ่านหนังสือ
มือลูกมือ
วานเจ๊ไพทำต้อแตก อ่ะพอจะเปิดเด้อ อ่ะ อ่าน มักอีหยังมักอ่านหนังสือ
มีเสียง เปลวนะคะเปลวมันเปลวอยู่ไหน
เปี้ยว
เปลี่ยนกันนะพ่อโอ้เปลวอยู่พูด
เอาไป เขาเห็นภาพนะครับรัชกาลที่9กับช้างนะครับ
เป๊ะ
เขาจะชี้แล้วเขาจะบอกเปี้ยว เปี้ยว
มึงไหมคะไหน จะขออะไรอยู่ใช่ไหม ไหนอะ ติดคอแล้วลูก
เออขี้ไล่คัก อู้
สั่งด้วยไหม
เออสร้างตัวนี้มันหายโพด สร้างตัวนี้ เออ นี่เปี้
ไหนเปลว
ยว
เหมียวอยู่ใส่เหมียวเหมียวอยู่ใส่เหมียวนี่เด้เหมียวเหมียว
เปี้ ยว เมียว เมียว
นั่นแม่มันมาหรอวะลูก
เมียว
บาน
เอาเออบัวบาน เออเร็วเร็ว บัวบาน เขาเรียกได้นะครับเขาเรียกชื่อตัวเองได้แล้วนะครับ บัวบาน เฮ็ดหน้ายากคือกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
งู
งู
งู Snake
สวัสดียามเช้าตรู่จะไปหาน้องบัวบานตอนไหนครับ
โอ้ย
ก็นี่นะฮะส่งบัวบานเล็กก่อน ส่งเสร็จแล้วก็จะไปหาบัวบานใหญ่ครับ
เอาปิดเหรอคะ เอาเปิดเองสิเอาเปิดเองสิ
ปิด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 
เอาเปิดเอาเข้า
เอาอีกยังให้พ่ออ่านบ่
เปิด
ให้พ่อเปิดให้ ให้แม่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 เปิดให้
เปิด เป็นเป็น
เออเปิ้นเปิ้น
ไง เป็นแน่ เอา open
น้องขวบเดียวครับผม 1 ขวบกี่เดือนนะแม่
2 เดือนครึ่ง
1 ขวบ2 เดือนครึ่งแล้ว น้องบัวบา
3 เดือนพอดี3 เดือนพอดี3
น
เดือนแล้ว ขวบ3 เดือน
รู้สึกว่าตื่นเช้าจังเลยตัวเล็ก ตัวเล็กตื่นเช้าไม่ลูก6 โมงเองนะ
เจ้าของเลยไปหยอกนั่ง
เสียดายจังผมไม่ได้ไปงานช้าง ปีหน้าครับผม เอาใหม่ ทรงผมอย่างเท่เขาอะ เท่ไหมลูก ฮะ
รถจักรยาน
อือปากเว่อร์อยู่
แก้มคือปองเลย
เออ
คนยังไม่จะแก้ม
ยิ้มเหมือนพ่อเสือ หนาวไหมน้องบัว หนาวไหมลูกอู้นี่แต่งชุดนะฮะทักซิโด้ขาว ส่วนพี่ชายทักซิโด้แดง
ไหนไหนไหนเปิดยัง
เอาละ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 พังละพังงานละ พังงานแล้วฮะพังงานแล้ว
โอ้ยอยากเปิดเอง
เอาเข้าไป
อ๋อเอาเปิดเองโอ้น้ำลายยืด เอาไหม
ตื่นตั้งแต่ ตื่นเช้าแท้ลูก
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
อะไรเบิดแหน่ เบิดแหน่คนรอ
เปิดแน่
ลูกครูตื่นมาต้องหนังสือเขาอะ ไม่ใช่เลยครับมีเสียงน้องก็เลยชอบ อุ้ยลูกคือกินสั่น
เล่น
เออเออ เออเออ เออเอาละสี่ละสี่ละ
อยู่กับพ่อนึกไปเขาน้ำกัน
อ้าว
พอผมรู้สึกนะ
ตายแล้วทำไมเราได้อยู่ด้วยกันสองคนละลูก เอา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  พังพัง มันสิพังในบัวบาน บอกเสือแหน่ไม่ใช่วันหยุดเด้ จะมาเงียบบ่มีคลิปลงบ่ได้ FC ใจจะขาด
แม่จะเข้าห้องน้ำ
อ้าวเสือยังไม่ลงคลิปเหรอครับ เอา
เอ้ย
เอากินนมแล้ว นมมาขึ้นเลย เอาออกเอาออก
หนูจะกินเหรอแม่เอาให้ เอาลูก
เอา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 หมอนี่แม่
เอาพูดเลย
ไปใส่ ฮะ ไปใส่ ไปใส่ลูก
อย่ามาทางนี้มันเย็น
โอ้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  โอ้นี่
กินบ่นี่นมเนี่ย
ยางเป็นอย่างสี่ละคน โอ้หงายท้อง เฮ้ เฮ้ ไปใส่อีก
พออย่ามาทางนี้นะ
ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่เข้าห้องน้ำลูก เฮ้ เฮ้ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปไปไปยังไป ว้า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  ยังไปยังไป ไม่ต้องออกนอกบ้านไม่ต้องออกบ้านแมวกัดแมวกัดเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านลูก ลูก ลูกหลา โอ้ยเอาเด้อพี่น้องเอ้ยปวดหัวแล้วเด้อค่ะนี่ เอาเอา เอออยู่เข้าไป เออ มันบ่มีแมวแมวสิกัดเอานะข้างนอกบ้านอุ้ยน้องบัวเข้าไปก่อน โอ้ดื้อมากเลยครับนี่ เดี๋ยวพอปิดก่อน นี่ นี่เอา ล็อกไว้แล้ว ไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลย เออเอา เอาแตงโมมาเลยเด้อเออ กินแตงโมคือสร้างเลยค่ะนี่ แตกลูกแตก เอาเอา เอายกขึ้นบ่เอาเอาสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อู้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 ไม่ทับขาเจ้าของเลย บ่ต้องเข้าห้องน้ำ เอาจะเปิดประตูครับ โอ้เก่ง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 เหลือเกิน เก่งเก่ง วนเวียนหน้าห้องน้ำนี่นะฮะแม่เขา เข้าห้องน้ำนะ ฮะ อย่าง อยู่ ท่านผู้ชมว่าลูกชายผมดื้อไหมครับ ทั้งเจ้าตัวใหญ่เจ้าตัวเล็กนี่โอ้โห ไม่อยากสิว่าเอาเลย <coughs> เอาอู้นั่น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  เออปิ้ว ปิ้ว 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 เกี้ยม โอ้ย ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นบ่เจ็บลูกลุกขึ้น ลุกขึ้นบ่เจ็บลุกขึ้น เกี้ยม ไปหาขี้เกียมบ่ ฮะ ชักบ่อีหยัง โอ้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  มันหกมันหก ไม่คืนกำลังเรียนอยู่ อ้าว เออ เอาเดี๋ยวก็ล่มเอาเนี่ยมันล่มมันล่ม เอามาให้พ่อได้ไหม อื้อหาวครับ เออเอาเข้าไป โอ้ยลูกหลา ดูนี่เอาน่ะ เอาละครับหมุนทั้งบ้านนะฮะ โอ้ย บัวบานตอนแห้งไม่ใส่ดอก หยุดเลยหยุดคุณหยุดเลย เออคุณพอแล้ว คุณจะไปไหน ฮะ จะไปไหน อุ้ย เจอนมฮะเออเอาเล่นนมมาลูก สองพี่น้องตื่นยังยังครับผม ปลุกอาสิทธิ์อาเสกมาป่วน นะครับเห็นนมแล้ว เห็นนมแล้วอยู่แล้วท่านผู้ชม อยู่แล้ว เจอนมอยู่แล้ว เหมือนจับปูใส่กระด้ง ใช่ครับ อิหยัง มัมอิหยังแต่เช้าแท้ บอกอีแม่ แม่เอ้ยแม่ แม่ ลูกหิวนมแล้ว อิหยังสิกัดหลอดบ่ ไถแล้ว อู้ กิน อู้ กินทั้งขวดแล้ว อู้ ฮะ เดี๋ยวพ่อให้แม่เอามาให้ลูก ไอ้หนุ่มชุดลายครับ โอ้โห แต่งตัวหล่อมาก น้องกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ ใช่ครับ เขากำลังเรียนรู้ที่จะเจาะ อิหยัง เอาเข้าไปเฮ็ดหยังนี่ลูก เอาไปแล้ว หมุนอุ้ยปุ้ยไป โอ้ ไปใสลูก ไปใส ฮะ มานี่ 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 เมียว เมียว มาหาพ่อเร็ว มาหาพ่อเร็ว เมียว อ้าว สึกแล้ว เอา หายตัวแล้วพี่น้อง โอ้ย ไปหารถแมคโครบ่ ไปใสครับ ไปใส หึ ไปใส โอ้ย พ่ออุ้มบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน บอก FC ก่อนนะ บอก FC ก่อน บัวบานไปก่อนเด้อครับ บอกก่อน เออ บัวบานไปก่อนเด้อ บัวบานสิอ่านหนังสือแล้ว บัวบานไปก่อนเด้อครับ สวัสดีนะครับ FC เดี๋ยวเตรียมตัวไปหาบัวบานใหญ่ก่อนนะครับ เออ บังคับบ่ สวัสดีครับ